อีกหนึ่งข่าวดีเมื่อคณะรัฐมนตรีก็มีการเคาะอนุมัติแล้วนะครับสำหรับการขยายตัวมาตรการลดค่าจดจำนองและค่าธรรมเนียมในการโอนของภาคอสังหาริมทรัพย์ครับ คุณพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสสคในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็เปิดเผยนะครับบอกว่าเพื่อที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนคนไทยคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการอนุมัติต่ออายุมาตรการลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปอีก หนึ่ง ปีครับจากเดิมโครงการนี้จะสิ้นสุดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสนับสนุนและก็บรรเทาภาระของประชาชนที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองส่งเสริมการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เพื่อสร้างความมั่นคงในทางเศรษฐกิจรวมถึงช่วยรักษาระดับกิจกรรมทางเศรษฐกิจในภาคอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง ทั้งนี้มาตรการดังกล่าวนั้นก็จะช่วยลดค่าจดทะเบียนโอนอสังหาริมทรัพย์จากเดิมร้อยละสองเหลือร้อยละหนึ่งและค่าจดทะเบียนการจำนองอสังหาริมทรัพย์จากเดิมร้อยละหนึ่งเหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เฉพาะการโอนและจดจำนองในคราวเดียวกันเท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าเป็นการซื้อขายที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดบ้านแถวนะครับหรืออาคารพาณิชย์รวมไปถึงห้องชุดทั้งบ้านมือหนึ่งและก็มือสองเฉพาะที่มีราคาซื้อขายและราคาประเมินทุนทรัพย์ไม่เกินสามล้านบาทแล้วก็วงเงินจำนองไม่เกินสามล้านบาทต่อสัญญาโดยที่ไม่รวมถึงกรณีการขายเฉพาะส่วนนับตั้งแต่วันที่กฎหมายมีผลบังคับใช้นะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านี้ก็คาดการณ์นะครับว่าการลดค่าธรรมเนียมจดจำนองที่อยู่อาศัยในครั้งนี้จะส่งผลดีต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ประมาณร้อยละ ศูนย์จุดห้า เพราะว่าภาคอสังหาริมทรัพย์นั้นก็เกี่ยวข้องกับหลากหลายกิจกรรมครับเช่นการจ้างงานการรับเหมาก่อสร้างเป็นต้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับมาตรการนี้ก็จะมีผลกระทบต่อรายได้ของภาครัฐด้วยครับที่คาดว่าจะสูญเสียไปประมาณ ห้าพัน ล้านบาทนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ